ทรงคือปลาดุกครับนี่ เนี่ย ยุบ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 เนี่ย โอ้ ดึงแฮงว่ะ โอ้ เห็นหัวปลอคือปลาค่อแท้เนาะ เห็นหัวปลอคือปลาค่อแท้เนาะ โอ้ หนวดหนวด มีหนวดหนวด มีหนวดหนวดหนวด ไอ้หนวด ไอ้หนวด โอ้ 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 ตัวนี้ใหญ่วะพี่น้อง สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนครับผม มื้อนี้พามายามเบ็ดครับ สวยๆ มาแต่กรีดยางครับพี่น้อง อยากกรีดยาง ไปครับผม ไปลุ้นนำกันว่าสิเป็นจังได สิหมานบ่ครับ แล้วครับ หมายออกไปห้วยครับผม ห้วยบักไฟ คือเก่าครับ ตัวนี้ฮองแคลนครับผม บ่ได้ใส่ เดี๋ยวไปลุ้นกันเลยครับผม ไป ไปครับ ออกได้บ่เนาะ <laughs> มีแต่จอก มีแต่จอกตัวนี้ นี่ครับ ลำห้วยออกไฟครับผม ไปเลยครับ เดี๋ยวไปเบิ่งเบ็ดหลังแรกเฮาครับ คือมีอาการอยู่พี่น้อง นั่นๆๆ เห็นบ่ เห็นบ่ครับ เดี๋ยวกลับไปไกลก่อน นั่นๆๆ ยบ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 เลย เออ ปลาหยังเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นเบิ่ง ไป นะครับ ดึงยบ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 เลย ปลาหยังเนาะ เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่งครับพี่น้อง เป็นยังไง เป็นยังไง คืนบ่ได้มายามครับ ใส่ถิ่มไว้ก็เมือเลย ทรงคือปลาดุกครับนี่ เนี่ย ยุบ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 เนี่ย โอ้ ดึงแฮงว่ะ ดึงแฮงอยู่ โอ้ ปลาดุกอีหลีครับพี่น้อง ปลาดุกอีหลีครับ โอ้ ตัวงามเลยครับผม โอ้ ตัวนี้คือสิบ่พร้อมเขื่อนปานใดดอก <laughs> ตัวงามอยู่ หากบ่ใหญ่แฮง โอ้ สวยๆ ครับ เก็บครับผม ลุ้นต่อไปครับ บ่ถืกครับ หล่อน หลังนั้นมีอาการครับพี่น้อง พุ้น ทางหน้าพุ้นละ แต่ว่าก็นิ่งๆ อยู่ครับ เงียบอยู่ บ่เห็นดึง แต่ว่ามีอาการอยู่ คันโก่งคงหนงเลยพี่น้อง เดี๋ยวมาลุ้นเบิ่ง มันเงียบไหม โอ้ ย่านหลุดอยู่พี่น้อง ส่ง หลุดอีหลี บ่ได้มายามเมื่อคืนครับ อ่ะ มันปล่อยไป ลุ้นไปเรื่อยครับผม จ่องหลายแน่หลายพี่น้อง ตัวนี้เหยาะเก่า ลุ้นเบิ่ง ตัวอิหยัง โอ้ย หลุดแล้วพี่น้อง ดึงขึ้นมาเลย โอ้ย มันหกหลาย มันก็อยากหลุดอยากหยังไปแล้วเนาะครับ นี่ หลุดแล้ว มันบ่ได้มายามมื้อคืนครับ ปลาสิกินหัวค่ำ มื้อคืนอากาศมันดีอยู่ อากาศมันนิ่ง เป็นตาปลากินอยู่ แต่ว่าบ่ได้มายาม ไปลุ้นไปเรื่อยครับผม ตัวนี้บ่ถืก เบิ่งครับตัวนี้ เป็นปลาหยัง ยังเห็นดึงๆ อยู่ ดึงอันนี้ออกก่อน โอ้ เห็นหัวปลอ คือปลาค่อแท้เนาะ เห็นหัวปลอคือปลาค่อแท้เนาะ ปลาค่อ ปลาค่อ ค่อปอก ปลาค่อปอกครับพี่น้อง ซ่อนปอก โอ้ ห่าวอยู่ตัวละ เอาขึ้นก่อน เดี๋ยวมันสิหลุด ค่อปอก ค่อปอก โอ้ เข้าได้บ่เนาะอันนี้เนาะ เอาเข้าไปในอยู่ เดี๋ยวมันสิบ่ออกก็คือ หาน้ำออกก่อน เกือบตกน้ำอยู่ ปลาค่อน้อยตัวเดียวก็ได้ เดี๋ยวจับก่อน เดี๋ยวมันสิโดดออกจากเรือ อยู่หม่องใดล่ะ โอเค จับใส่ชั่งก่อน เรียบร้อย สองแต้มพี่น้อง อ่ะ ลุ้นไปเรื่อย ทุกคนก็ดึงอยู่นะ จักสิจังใดล่ะ หลุดแล้วบ่จัก โอ้ย โอ้ เรือตำตอ หลุดครับตัวนี้ หลุด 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 ไปครับ ลุ้นไปเรื่อย พุ่นกองโดงเกงแดงอยู่ บ่เห็นกิน ถืกจังสิถ่ายเบิ่งครับ คลิปสิยาว นวมนวมนวมไปยังล่ะพี่น้อง โอ้ หนวดหนวด มีหนวดหนวด มีหนวดหนวดหนวด ไอ้หนวด ไอ้หนวด โอ้ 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 ตัวนี้ใหญ่วะพี่น้อง ใหญ่ครับตัวนี้ โอ้ย เบาเบาเบา โอ้ หมานๆ พี่น้อง ใส่สวยๆ อยู่ครับ ปลาดุกเขื่อน ถืกโดนแฮง จนเบ็ดสิ อันนี้สิหลุด ไป ลุ้นไปเรื่อย เน้นเน้นในเหยาะครับผม แถวมีเหยาะ เน้นเน้น แต่ว่าก็ถืกหลังเดียว <laughs> บ่ถืกหลายหลังจักเทื่อ ตัวนี้ก็ยังคือเก่าอยู่ ฮวกก็ได้ มาแล้วอีกตัวครับพี่น้อง อีกตัว อีกตัว ปลาช่อน ปลาช่อนพี่น้อง ช่อน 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 ช่อนป๊อกคือเก่า นี่ครับ เก็บครับผม แต้มที่สี่แล้วครับ เหลือเบ็ดบ่หลายดอกพี่น้อง เหลืออยู่ประมาณเจ็ดแปดหลัง หกเจ็ดหลัง ประมาณนี้ละ ห้าหกหลังนี่ละ <laughs> เอาซ้ำได้ เขาบ่ได้นับไว้เด้อพี่น้อง ประมาณนี้ละครับผม ตัวนี้นำเหยาะกะสีเน้นๆ จักหน่อย โอ้ย ปักเล็บอ่อน เล็บแตก ฮะ คุณเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้วครับ นี่ปลาหยัง เบิ่ง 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 มันปลาเสื่อม โอ้ บินเว้ย บิน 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 ขึ้นบ่เนาะ หมอนี่ สิปลดปล่อยบ่นี่ <laughs> สิปลดปล่อยบ่นี่ โอ้ย น้ำบกหยาบโลดพี่น้อง น้ำบกหยวบโลด เอ้า บินแฮงนี่มึงดิ เดี๋ยวนี้เดียวนี่ คันมันสิขึ้นเรือมันก็ขึ้นคือเก่า คาดสิหมานเฮ็ดจั่งใดก็หมานพี่น้องเอ้ย คาดสิบ่หมานเฮ็ดจั่งใดก็บ่หมาน อ่ะ เหลืออยู่สามหลัง สองสามหลัง โอ้ย คือเก่าอยู่พี่น้อง คันโกงโดงจิงแดงอยู่พุ้น พุ้นหลังหนึ่งอยู่ป่าหญ้าพุ้น กายแล้ว กายแล้ว หลังนั้นก็คือเก่าอยู่ โอ้ย เอา ผลงานเฮามื้อนี้ใส่สวยอยู่ดอก พอได้ป่นอยู่ พอได้ป่นได้แกงอยู่ครับ ใส่เบ็ดบ่ได้ยาม ก็ส่ำนี้ล่ะครับพี่น้อง แต่ยามก็สิได้กว่านี้อยู่ แต่ว่ามื้อวานนี่ใส่พุ้น ใส่เทิงพุ้น ถืกกว่านี้อยู่ น้ำมันขุ่นกว่านี้ ปลานี่มักกินหญ้าตอนน้ำขุ่นๆ พี่น้อง ปลามันห้าว ครับ เบ็ด 30 หลังคือเก่า นี่ครับปลา ได้ห้าแต้มมื้อนี้ เสื่อมสอง โอ้ ปลาเสื่อมตัวหนึ่ง ปลาค่อสอง ปลาดุกสอง อ่ะ งามอยู่ครับ เห็นบ่เห็นดอก อ่ะ โอเคครับ สำหรับมื้อนี้ก็คือสิฝากคลิปไว้ส่ำนี้ครับผม จบคลิปไว้ส่ำนี้ครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ สวัสดีครับ